ค่ะนักเรียนที่เข้ามาแล้วนะคะ หนูเข้าไปในเว็บไซต์โรงเรียน Thanyarat นะคะ แล้วก็ไปที่ ระดับชั้นมสอง แล้วก็เข้าไปในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ แล้วก็เข้าไปเช็คชื่อ เช็คชื่อเข้าเรียนออนไลน์จะอยู่บริเวณด้านล่างของเว็บไซต์ หนูคลิกเข้าไป จากนั้นก็เข้าไปกรอกข้อมูลนะคะ เลขที่ชื่อนามสกุลห้อง แล้วก็ส่งนะคะ เป็นการเช็คชื่อเข้าเรียน ใครที่เข้ามาแล้ว นักเรียนเข้าไปเช็คชื่อก่อนได้เลยนะคะ ในระหว่างนี้ครูก็จะได้รู้ว่านักเรียนห้องไหนมาเป็นจำนวนเท่าไหร่แล้ว นะคะ เหลือเวลาอีกประมาณสิบนาที ให้นักเรียนแต่ละห้องตามเพื่อนเข้าเรียนได้เลยนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้รู้แนวทางว่าเราจะเรียนในรายวิชาวิทยาการคำนวณสองนี้อย่างไร แล้วเราจะมีกระบวนการในการเรียนในการทำงานส่งนะคะ กิจกรรมต่างๆที่เราจะดำเนินในในภาคการศึกษานี้จะเป็นในลักษณะแบบไหน ถ้าหนูไม่เข้ามา หนูก็จะไม่ทราบเลยว่าสัปดาห์หน้านะคะ หนูจะต้องเตรียมอะไรมาบ้างนะคะ ในเบื้องต้นเนี่ยหนูได้มารับหนังสือเรียนกับสมุดเรียนแล้วถูกไหมคะ อ่าในคาบเรียนนี้ถ้าใครเตรียมหนังสือเรียนมานะคะ นักเรียนก็เอามาเตรียมไว้ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับนักเรียนที่เข้ามานะคะ ระหว่างรอเพื่อนนักเรียนเช็คชื่อก่อนนะ โดยนักเรียนเข้าไปในเว็บวิชาวิทยาการคำนวณสอง นะคะ แล้วก็การเช็คชื่อเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านล่างของเว็บไซต์ หัวข้อชื่อว่าเช็คชื่อเข้าเรียนออนไลน์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะ นักเรียนคลิกเข้าไปเช็คชื่อได้เลยนะคะ ระหว่างรอเพื่อนๆ ตอนนี้เข้ามาประมาณหนึ่งร้อยกว่าคนแล้วนะ เพื่อนคนไหนที่ห้องไหนที่รู้ว่าเพื่อนยังไม่ได้เข้ามานะคะ ช่วยตามเพื่อนมาด้วยนะลูก เราจะได้รู้วิธีการว่าเราจะเรียนในรายวิชาวิทยาการคำนวณสองนี้อย่างไร นะคะ เรามีทั้งหมดสิบห้าห้องเรียน ค่ะ วิชาวิทยาการคำนวณนะคะ จะอยู่ในเมนูที่ชื่อว่าคอมพิวเตอร์นะคะ เมนูสีม่วงนะลูก ในเว็บไซต์ระดับชั้นมสองนะคะ ถ้าใครยังไม่สามารถเข้ามาได้ เดี๋ยวเราไปเริ่มตั้งแต่เว็บของเว็บโรงเรียนเลยนะคะ เดี๋ยวครูเข้าเว็บโรงเรียนให้นะ โรงเรียน Thanyarat นะคะ หนูเข้าไปในเว็บโรงเรียน Thanyarat จากนั้นก็ไปที่ ชั้นเรียนออนไลน์นะคะ และคลิกเข้าไปในหัวข้อชั้นเรียนออนไลน์ Classroom Thanyarat นะคะ จะมี ออนไลน์ Classroom Thanyarat School ขึ้นมาทั้งหมด หก ระดับชั้น นักเรียนก็เลือกชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะ ต่อมาหนูก็เลื่อน ถ้าหากว่าในการไลฟ์นะคะ นักเรียนก็จะต้องอยู่ใน ใน ในหน้านี้ อ่า ในหน้านี้นะ ครูก็จะไลฟ์แล้วนักเรียนก็สามารถที่จะดูไลฟ์ผ่านหน้า หน้าต่างนี้ได้เลย ทีนี้ถ้าหลังจากที่เราจัดการเรียนการสอนเสร็จหรือในระหว่างที่เรียนเนี่ยค่ะ ครูจะอาจจะมีให้นักเรียนเข้าไปในเว็บไซต์ของรายวิชา หนูก็เลื่อนลงมาด้านล่าง หัวข้อนะคะ เมนูที่ชื่อว่าคอมพิวเตอร์ คลิกเข้าไปนะคะ หนูก็จะเจอเว็บไซต์ของวิชาวิทยาการคำนวณสอง เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกครั้งที่หนูเข้ามาในตารางเรียนที่เราเรียนกันเนาะ หนูก็เลื่อนลงมาด้านล่าง เลื่อนลงมาด้านล่าง แล้วก็เช็คชื่อเข้าเรียนออนไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูให้นักเรียนเช็คชื่ออีกประมาณ ห้า นาทีนะคะ วันนี้เป็นการทดสอบนะลูก เป็นการทดสอบว่าเราจะสามารถที่จะเข้ามาเช็คชื่อได้หรือไม่ หลังจากที่เช็คชื่อแล้วนะคะ ครูประจำวิชาจะแจ้งไปว่าวันนี้มี มีนักเรียนที่เข้ามาเช็คชื่อ กี่คนบ้าง ในสัปดาห์หน้าที่เราจะเรียนกันนะคะ จะเริ่มต้นเรียนในสัปดาห์หน้า นักเรียนก็จะต้องเช็คชื่อทุกคนนะลูก นะ คนที่เพื่อนที่ยังไม่ได้มานักเรียนตามเพื่อนให้ครูด้วยนะคะ อีกประมาณ ห้า นาทีนะ เดี๋ยวครูก็จะเริ่มตั้งแต่ แนะนำของรายวิชาวิทยาการคำนวณสองว่าเราจะเรียนรู้ในเรื่องอะไรบ้าง จากนั้นก็จะบอกเกี่ยวกับครูคุณครูประจำห้องแต่ละห้องนะคะ ว่านักเรียนเนี่ยจะมีคุณครูในแต่ละห้องมีอาจารย์ท่านไหนบ้าง บางท่านหนูอาจจะคุ้นชินอยู่นะคะ แต่บางท่านหนูอาจจะไม่เคยเห็นไม่เคยเจอเลย จะได้รู้จักกับอาจารย์เขานะคะ เพราะว่าแต่ละห้องเนี่ยจะมีอาจารย์ประจำประจำชั้นประจำห้องที่แตกต่างกัน หนูจะได้รู้ว่าหนูเข้ากลุ่มถูกไหมนะคะ เข้าคลาสเรียน classroom ถูกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเวลาเราคลิกเข้าไปในเมนูที่เป็น classroom เนี่ย หนูอาจจะคลิกเข้าไปแล้วเข้าห้องผิดก็ได้นะ ถ้าเข้าห้องผิดเราจะได้ไปแก้ไขได้ถูกต้องเวลาส่งงานหรือว่าติดตามงานต่างๆ หนูจะได้ส่งงานได้ถูก ถูกห้องที่เราจะต้องเข้าไปเรียนนะคะ ค่ะ นักเรียนที่เพิ่งเข้ามานะคะ เดี๋ยวหนูค่อยเข้าไปเช็คชื่อเนาะ เดี๋ยวครูจะมีเวลาให้เช็คชื่อ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวหนู เดี๋ยวครูจะแนะนำครูประจำวิชาแต่ละท่านก่อนนะคะ เริ่มด้วยท่านแรกเลยนะคะ คุณครูวิมลรัตน์ชื่นอารมณ์ค่ะ
ค่ะครูชื่อครูวิมลรัตน์ชื่นอารมณ์นะคะ ได้รับหน้าที่นะคะปฏิบัติการสอนนะคะอ่ะวิชาวิทยาการคำนวณห้องนะคะสองทับสาม สองทับห้าแล้วก็สองทับสิบห้านะคะ
ค่ะ ครูชื่อกนิกาปัญญาดีนะคะ สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับหนึ่งและสองทับหกค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อนวลสวัสดิ์มณีไมยนะคะ หรือเรียกว่าครูฟ้าก็ได้ค่ะ สอนในในระดับชั้นม สอง นะคะ ห้อง เจ็ด ห้อง แปด ห้อง สิบ แล้วก็ห้อง สิบสอง ค่ะ
อ่าครูชื่อว่าครูวิไลพรวงเชียงเพ็งนะคะ น่าจะคุ้นอ่าคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่นะคะ ถ้าใครผ่านจากม หนึ่งมานะคะ อ่าในระดับม สอง ครูก็จะสอนสองทับสิบสี่ค่ะ
สวัสดีครับ คุณครูผู้ชายหนึ่งเดียวนะครับ ในระดับม สอง คุณครูชื่อครูธวัชชัยใจบุญนะครับ เรียกครูโอก็ได้ครับ สอนในห้องสี่ ห้องเก้า ห้องสอง ห้องสิบเอ็ด ห้องสิบสามนะครับ
ค่ะ ในหน้าของครูประจำวิชานะคะ ก็จะมีช่องทางในการติดต่อก็คือตัว คิว อาร์ Code ที่เป็น ไลน์ Group นะคะ นักเรียนสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็เข้าไปในกลุ่ม ไลน์ ของอาจารย์เขาได้นะคะ หนูอย่าสแกนผิดนะลูก ดูห้องดีๆนะคะ ว่าอาจารย์ท่านนี้สอนห้องอะไรนะคะ เช่นเราอยู่ห้องม สองทับหนึ่ง สองทับหนึ่งก็จะต้องเป็นคุณครูกนิกา ถูกไหมคะ ก็สแกน คิว อาร์ Code ไลน์ ที่เป็น ไลน์ Group ของคุณครูกนิกานะคะ ถ้าเป็นคุณครูวิไลพรนะคะ ก็จะเป็น สองทับสิบสี่ นักเรียนก็สแกน คิว อาร์ Code ของคุณครูวิไลพร นักเรียนน่าจะเข้าใจเนาะ ต่อมาก็จะเป็น Google Classroom นะคะ ก็เช่นเดียวกัน หนูเรียนกับอาจารย์ท่านไหน หนูคลิก คลิก Google Classroom ของอาจารย์ท่านนั้นนะคะ นักเรียนก็สามารถคลิกเข้าไป อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ พอคลิกเข้าไปเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะถามในเรื่องของการเข้าชั้นเรียน หนูก็กดทำต่อได้เลยนะคะ แล้วก็กดว่าฉันเป็นอะไรคะ นักเรียนนะคะ กดเข้าไป นักเรียนก็สามารถที่จะเข้าร่วม กดเข้าร่วมชั้นเรียนได้เลย อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างวิชาวิทยาการคำนวณมสองทับหนึ่งกับมสองทับหกนะคะ ของคุณครูกนิกา ก็จะมีทั้งสองห้องอยู่ในคลาสรูมเดียวกันเลยนะคะ ก็จะเข้ามา ก็จะมีในเนื้อหาแล้วก็ใบกิจกรรมต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนทำเนี่ย หนูก็จะต้องเข้ามา ทำตามที่คุณครูเขาแจ้งไว้นะคะ ต่อมา เดี๋ยวเราไปดู ในหัวข้อตั้งแต่หน้าแรกนะคะ หน้าแรกที่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็น ข้อมูลเกี่ยวกับ แนวคิดเชิงคำนวณนะคะ ว่าเราจะเรียนรู้ในลักษณะแบบไหนบ้าง จะต้องเอ่อเข้าใจในส่วนไหนของเนื้อหาได้บ้างนะคะ ครูก็จะมีวิดีโอ นะคะ แล้วก็จะเป็นข้อมูลต่างๆ ให้นักเรียนได้เข้าไปศึกษานะคะ จากนั้นข้างล่างนะคะ ที่สำคัญก็คือเวลาหนูเข้ามาแล้วในแต่ละคาบเรียน นักเรียนจะต้องเช็คชื่อออนไลน์ทุกครั้งนะคะ ถ้าตอนนี้ใครยังไม่ได้เช็คชื่อออนไลน์ เดี๋ยวครูให้เวลาเนาะ หลังจากที่ครูแนะแนวรายวิชาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีเวลาเหลืออยู่ นักเรียนค่อยเข้าเช็คชื่อออนไลน์นะ ถ้าใครเช็คชื่อแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูประจำวิชาจะแจ้งว่าใครได้เช็คชื่อบ้างในวันนี้นะคะ วันนี้เป็นการทดสอบนะคะก็อาจจะไม่ได้มีในเรื่องของการเช็คเวลาเรียนจริงๆ อันนี้ลองทดสอบก่อนว่านักเรียนสามารถทำได้หรือเปล่ามากน้อยแค่ไหนนะคะ ต่อมาถัดจากหน้าแรกนะคะ ก็จะไปที่สื่อการเรียนรู้ สื่อการเรียนรู้เราจะเรียนทั้งหมด ห้า หน่วยการเรียนรู้นะคะ ครูก็ได้ใส่เนื้อหาเข้าไปในแต่ละหน่วยการเรียนรู้เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนคนไหนที่สามารถที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองได้นะคะ นักเรียนก็เข้ามาเรียนรู้ได้เลยนะคะ ตามเนื้อหาที่ครูมีไว้ให้ ยกตัวอย่างเช่น ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างมีความรับผิดชอบ จะอยู่ในหนังสือเรียน หนังสือเรียนหน่วยที่เท่าไหร่คะ บทที่เท่าไหร่ บทที่หกนะคะ จะอยู่ในหนังสือเรียนบทที่หกนะคะ ใครมีหนังสือเรียนอยู่ใกล้มือนะคะ นักเรียนหยิบมาเปิดดูได้เลยนะ หัวข้อนี้นะคะ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างมีความรับผิดชอบ ก็จะมีจุดประสงค์ของบทเรียนนะคะ ว่านักเรียนจะต้องมีความรู้ความเข้าใจ สามารถอธิบายและสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ ในบทเรียนนี้ แล้วก็จะมีตัวอย่างการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างมีความรับผิดชอบเนี่ย นักเรียนจะต้องใช้อย่างไรนะคะ นักเรียนสามารถที่จะศึกษาเนื้อหา คร่าวๆได้เลยนะคะ ตามข้อมูลที่ครูมีให้นะคะ สัญลักษณ์ต่างๆ ในเรื่องของการใช้ข้อมูลข่าวสาร หรือแม้กระทั่งเราอาจจะพบเจอในชีวิตประจำวันเราจะได้ ลองไปดูซิสังเกตดูว่ามีสัญลักษณ์เหล่านี้นี้มันมีความหมายว่าอะไรบ้างนะคะ ซึ่งในสัปดาห์หน้าเนี่ยเราก็จะเริ่มเรียนในบทเรียนนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็น หน่วยการเรียนรู้ที่สอง นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สองจะเป็นในเรื่องของแนวคิดเชิงคำนวณอ่าถ้าใคร ยังจำบทเรียนในม หนึ่ง ได้นะคะ เราก็จะเรียนในเรื่องของแนวคิดเชิงคำนวณเช่นเดียวกัน แต่ว่าในม สอง เนี่ยก็จะมีเนื้อหาที่ลึกขึ้นนะคะ อ่าก็เหมือนเดิมเลยนะคะ คุณครูก็จะมีเนื้อหา มีจุดประสงค์ของบทเรียน แล้วก็จะมีเนื้อหา ว่าแนวคิดเชิงคำนวณเนี่ยจะมีลักษณะแบบไหน ความหมายคืออะไรนะคะ เราจะต้องมีองค์ประกอบของแนวคิดเชิงคำนวณอะไรบ้างนะคะ หนูก็ดูคร่าวๆได้นะคะ หรือว่าจะศึกษาเพิ่มเติมในหนังสือเรียนก่อนก็ได้นะลูก ในหน่วยการเรียนรู้อื่นๆก็เช่นเดียวกันค่ะ ครูก็ได้ใส่เนื้อหาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเมนูคำอธิบายรายวิชานะคะ เราก็จะต้องศึกษาเกี่ยวกับแนวคิดเชิงคำนวณ การแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันนะคะ เป็นสิ่งที่หนูจะต้องมีองค์ความรู้ แล้วสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะคะ เราก็จะมีในส่วนของคำอธิบายรายวิชา แจ้งให้กับนักเรียนในเมนูนี้นะลูก ต่อไปแบบฝึกหัดใบกิจกรรม แบบฝึกหัดใบกิจกรรม ในแต่ละครั้งที่เรียน อาอาจจะไม่ใช่ทุกครั้งที่หนูจะต้องมีแบบฝึกหัดหรือกิจกรรมที่ให้ทำนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างเช่นในวันนี้สมมตินะคุณครูบอกว่าหนูจะต้องทำแบบฝึกหัดหน่วยที่หนึ่งอ่าหนูก็ต้องคลิกไปนะคะ หนูต้องเข้ามาในเมนูแบบฝึกหัดใบกิจกรรมก่อนนะคะแล้วก็ทำตามที่ครูบอกก็คือให้เข้าไปในหัวข้อ อ่าแบบฝึกหัดใบกิจกรรมหน่วยที่หนึ่งอ่ามาคลิกไป นักเรียนจะไปเจอกับอะไรคะ Google Drive รู้จักไหมอ่าจะเจอกับหน้า Google Drive นะคะ ครูก็จะใส่กิจกรรมไว้ให้ แล้วทำไมวันนี้ไม่มีล่ะครู วันนี้ไม่มีงานเนี่ยคะ วันไหนมีงานถึงจะมีอยู่ในนี้นะลูก แสดงว่าวันนี้มีงานไหม วันนี้ไม่มีนะคะ ถ้าวันไหนที่คุณครูเนี่ยจะสั่งให้ทำใบกิจกรรมทำใบงานครูก็จะใส่เอาไว้ พอหนูคลิกเข้ามาหนูก็จะเจอ แต่วันนี้คลิกเข้ามาไม่เจอ แสดงว่าไม่มีงานนะคะ ดีใจไหมลูก อ่าลองหน่วยที่สองซิมีงานหรือเปล่าอ่าไม่มีงานเช่นเดียวกันนะวันนี้ ไม่มีงานให้หนูทำเลยใช่ไหมอ่าเรามาแนะแนวเฉยๆนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเมนูครูประจำวิชา ซึ่งครูได้แนะนำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีครูทั้งหมดกี่ท่านเนี่ย เท่าไหร่คะห้าท่านนะคะ มีคุณครูทั้งหมด ห้า ท่านที่จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง วิชาวิทยาการคำนวณ เน้นย้ำนะคะ นักเรียนอย่าสแกน คิว อาร์ Code ผิดห้องนะลูก แล้วก็ Classroom เช่นเดียวกัน สังเกตดูนะคะ จะมีตัวคลิกเคียร์ใช่ไหม แล้วก็จะมีชื่อคุณครูประกบอยู่ด้านล่างนะคะ นักเรียนเช็คดูชื่อให้ดีนะคะ อย่าผิดนะ หนูก็คลิกเข้าไปตามชื่อคุณครูที่สอนเราเลยนะคะ อ่า โอเค ต่อไปก็จะเป็นในลักษณะของ การเรียนการสอนนะคะ เดี๋ยวให้คุณครูวิมลรัตน์แนะนำต่อค่ะ อันนี้เด็ก
อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวครูจะให้ดูนะคะ กิจกรรมเนาะที่เราจะเรียนกันในเทอมนี้นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ อ่ะนะคะ ที่นักเรียนเห็นอยู่ณขณะนี้นะคะ จะเป็นนะคะบอกเนาะกิจกรรมนะคะ ที่เราจะเรียนกันในภาคเรียนที่หนึ่งปีหกสี่นี้นะคะ โดยจะมีทั้งหมดนะคะอ่ะที่พวกเราเห็นก็คือ สิบหก กิจกรรมนะคะ แต่ทีนี้นะคะครูจะสอนเพียงแค่ สิบสอง กิจกรรมนะคะ โดยเราจะตัดกิจกรรมที่ ห้าถึงแปด ออกนะคะ เพราะว่ากิจกรรมที่ ห้าถึงแปด นี้นะคะ มันเป็นกิจกรรมอ่ะเกี่ยวกับเนื้อหาของ Python นะคะ ซึ่งเราจะไปเรียนกันตอนมสามนะคะเนาะครูก็เลยนะคะ ตัดออกไปจะเป็นกิจกรรมที่เก้านะคะ แทนเนาะอ่ะนะคะ มาดูการกิจกรรมที่หนึ่งนะคะ อันนี้จะอยู่ในบทที่หกนะคะ ก็คือถูกต้องปลอดภัยใช่เลยนะคะ ในกิจกรรมที่หนึ่งนี้ก็จะมีนะคะ ใบกิจกรรมทั้งหมดสองใบ ก็คือนะคะ ใบกิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง กับ หนึ่งจุดสอง นะคะ ก็คือจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่กับเชื่อไม่เชื่อแชร์ไม่แชร์นะคะ แล้วก็กิจกรรมที่สองก็อยู่ในบทที่หกเหมือนกันนะคะ สิทธิ์ของเรา ซึ่งในกิจกรรมที่สองก็จะประกอบไปด้วยใบกิจกรรมสองใบเหมือนกันนะคะ ก็คืองานของใครใช้ได้แค่ไหนกับสิทธิ์ของเรานะคะ กิจกรรมที่สามอันนี้จะเริ่มขึ้นบทที่หนึ่งนะคะ ก็คือแนวคิดเชิงคำนวณนะคะ เราก็จะได้มาทำกิจกรรมกันสองกิจกรรมในกิจกรรมที่สามนี้นะคะ ก็คืออ่ะมีการวาดแบบแปลนอาคารนะคะ แล้วก็สอนน้อนจัดหนังสือนะคะ อันนี้บอกไว้เลยว่าสนุกมากนะคะ แล้วก็กิจกรรมที่สี่นะคะ กิจกรรมนี้เนาะเป็นการประยุกต์ใช้แนวคิดเชิงคำนวณ จะมีกิจกรรมให้ทำเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าครูบอกไว้เลยว่าสนุกนะคะ ก็อย่างเช่นนะคะ ใบกิจกรรมที่ สี่จุดหนึ่ง ก็เป็นการสอนเพื่อนเต้นนะคะ ก็คือเราจะต้องมาเต้นให้เพื่อนดูนะคะ แล้วให้เพื่อนเต้นตามเรานะคะ กิจกรรมนี้บอกเลยว่าสนุกมากนะคะเนาะอ่ะใบกิจกรรมที่ สี่จุดสอง บอกอย่างไรให้เพื่อนทำได้นะคะ เหมือนเราต้องบอกให้เพื่อนนะคะทำตามในสิ่งที่เราอ่ะได้วางแผนไว้นะคะ ว่าอ่ะแล้วดูซิว่าเพื่อนจะทำได้ไหมนะคะ ต่อไปใบกิจกรรมที่ สี่จุดสาม เป็นการแต่งตัว นะคะแต่งตัวอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะตอนที่เราเรียนนะคะแล้วก็มีแบบทดสอบนะคะตอนจบด้วยก็คือแนวคิดเชิงคำนวณนะคะอ่ะกิจกรรมที่ ห้าถึงแปด ครูบอกแล้วว่าเราจะไม่ได้เรียนกันในเทอมนี้นะคะเราจะไปกิจกรรมที่เก้าเลยนะคะก็คือ รู้จักฟังก์ชันนะคะรู้จักฟังก์ชันนะคะเราจะใช้โปรแกรม Scratch นะคะแมวเหมียวเหมียวที่เราเคยเรียนกันตอนม หนึ่ง นะคะเนาะอ่ะบางคนก็ใช้งานได้คล่องแล้วบางคนก็ยังไม่คล่องเท่าไหร่นะคะเนาะอ่ะใบกิจกรรมที่อ่ะนะคะในกิจกรรมที่เก้าเนาะก็จะมีใบกิจกรรมทั้งหมดสี่ใบนะคะอ่ะยังจำได้ไหมจำได้หรือเปล่านะคะมาเป็นเพลงเลยเนาะนะคะแล้วก็ใบกิจกรรมที่ เก้าจุดสอง นะคะจำได้แค่ไหนนะคะจำฟังก์ชันที่ผ่านมาตอนม หนึ่ง ได้แค่ไหนนะคะอ่ะ เก้าจุดสาม เราจะไปเป็นนักล่าแตงโมเราจะสร้างเกมแตงโมกันนะคะอ่ะใบกิจกรรมที่ เก้าจุดสี่ ก็จะเป็นนักประกอบชิ้นส่วนแต่ต้องไปดูว่าชิ้นส่วนของอะไรนะคะอ่ะมีแบบทดสอบด้วยนะคะก็คือเป็นเครื่องหยอดโดนัทนะคะเราจะต้องเขียนโปรแกรมมานะคะให้มันทำเป็นเครื่องหยอดโดนัทให้ได้นะคะอ่ะกิจกรรมที่สิบนะคะเรื่องของความจริงอันนี้ยังอยู่ใน Scratch อยู่นะคะเนาะอ่ะก็เป็นใบกิจกรรมที่ สิบจุดหนึ่ง นะคะจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่านะคะใบกิจกรรมที่ สิบจุดสอง นะคะลองคิดจากสถานการณ์นะคะอาจจะมีสถานการณ์มาให้แล้วลองคิดดูซิว่าเราจะออกแบบนะคะออกแบบโปรแกรมอย่างไรนะคะให้ตอบโจทย์นะคะแล้วก็มีแบบทดสอบเรื่องทุนการศึกษานะคะอ่ะต่อไปกิจกรรมที่ สิบเอ็ด นะคะเป็นฟังก์ชันที่มีพารามิเตอร์นะคะอาจจะมีกิจกรรมก็คือฟังก์ชันที่มีพารามิเตอร์กับช่วยกันสร้างฝันนะคะอ่ะกิจกรรมที่ สิบสอง นะคะการประยุกต์ใช้งานนะคะก็จะมีทั้งหมด สาม กิจกรรมนะคะฉันตอบอะไรได้บ้างนะคะค่าโดยสารแล้วก็ให้เขียนโปรแกรมเพื่อแก้ปัญหานะคะเราจะมีปัญหามาให้แล้วเราจะเขียนโปรแกรมอย่างไรล่ะเพื่อที่จะไปแก้ปัญหาตามที่โจทย์ต้องการนะคะอ่ะพอมากิจกรรมที่ สิบสาม สิบสี่ อันนี้เราเปลี่ยนบทละนะคะจะมาอยู่ในบทที่สี่นะคะก็คือหลักการทำงานของคอมพิวเตอร์นะคะเราก็จะได้เรียนรู้กันเกี่ยวกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แล้วก็หลักการทำงานนะคะก็คือม หนึ่ง เราได้เรียนแล้วเนาะแต่อันนี้จะ up level ขึ้นนะคะก็คือจะเรียนเพิ่มเติมนะคะก็คืออ่าเรียนยากขึ้นนิดนึงนะคะรู้ลึกขึ้นนะคะพูดง่ายๆเนาะแล้วก็มีอ่าวงรอบนะคะความคิดกับสมองตัวนิดของคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็เจาะลึกกับอุปกรณ์ดิจิทัลในปัจจุบันนะคะอ่ะแล้วเราก็จะมาเรียนรู้กิจกรรมที่ สิบสี่ ก็คือเป็นซอฟต์แวร์นะคะซอฟต์แวร์และการใช้งานซอฟต์แวร์นั้นนะคะก็จะมีกิจกรรมเลือกให้ได้ใช้ให้เป็นนะคะแล้วก็คอมหนูเป็นอะไร ไม่รู้หรือว่าคอมหนูไม่รู้เป็นอะไรนะคะ แล้วก็สื่อสร้างสรรค์เราสรรสร้างนะคะ พอมากิจกรรมที่ สิบห้า สิบหก นะคะ ก็จะเปลี่ยนบทมาเป็นบทที่ห้านะคะ ก็คือการสื่อสารและบริการบนเครือข่ายเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะคะเนาะก็จะมีกิจกรรมการสื่อสารข้อมูล เครือข่ายคอมพิวเตอร์นะคะ อินเทอร์เน็ตคืออะไร การใช้งานอินเทอร์เน็ตเป็นอย่างไร นะคะอ่ะมานะคะ พอมากิจกรรมที่ สิบหก เราก็จะได้เรียนเทคโนโลยีคลาวด์นะคะ ซึ่งนะคะจะมีทั้งหมด สอง ใบกิจกรรม ก็คือฝากดูแลข้อมูลกับร่วมคิดร่วมทำนะคะ แล้วก็มีแบบทดสอบสุดอ่ะเรื่องสุดท้ายเลยก็คือเทคโนโลยีการสื่อสารนะคะอ่ะ ซึ่งสัปดาห์หน้านะคะเราจะเริ่มเรียนนะคะในกิจกรรมที่หนึ่งนะคะกับกิจกรรมที่สองนะคะเนาะก็กิจกรรมที่หนึ่งก็คือถูกต้องปลอดภัยใช่เลยนะคะแต่ก่อนที่จะเริ่มเรียนนะคะครูก็จะมีแบบทดสอบก่อนเรียนให้พวกเราทำนะคะน่าจะประมาณสักสิบข้อใช่ไหมคะเนาะก็จะเรียนประมาณอ่ะทำนะคะแบบทดสอบประมาณสิบข้อแล้วก็จะเริ่มเรียนนะคะในบทที่หกนะคะสัปดาห์หน้าหนูเตรียมหนังสือเรียนนะคะเนาะในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะแล้วก็เตรียมสมุดปากกายางลบนะคะอ่ะไม่ใช่ค่ะใช้ยางลบไม่ได้นะคะปากกาต้องใช้กับลิควิดนะคะเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวพบกับครูกนิกาต่อนะคะ
น่าจะหมดแล้วไหม ค่ะ โดยภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นักเรียน ก่อนอื่นเลยนะคะ นักเรียนที่มีปัญหาในเรื่องของการเข้าใช้งานหรือว่าข้อมูลต่างๆที่ได้รับฟังไปแล้วไม่เข้าใจในส่วนไหนเนี่ย นักเรียนสามารถที่สอบถามกับคุณครูประจำประจำห้องได้เลยนะคะ นักเรียนส่วนใหญ่ก็น่าจะเข้าไปในกลุ่มไลน์ห้องอยู่แล้วใช่ไหมคะ อ่า หนูลองเข้าไปที่เมนูครูประจำวิชานะคะ แล้วก็ ไปดูไลน์ของ แต่ละห้องต่างๆนะ ดูให้ดีนะคะว่านักเรียนอยู่ห้องไหนสแกนให้ถูกนะคะ ในส่วนไหนที่ไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยอะไรเนี่ย นักเรียนสามารถที่จะสอบถามคุณครูเขาได้โดยตรงเลยนะคะ มีเพิ่มไหมคะ มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มี อ่าเก็บคะแนนแล้วเก็บยังไงครับ
การเก็บคะแนน
หก หกสี่สี่เก็บเท่าไหร่
อ๋อ อ่า เรื่องสุดท้ายสำคัญมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของการเก็บคะแนน อ่า การเก็บคะแนนในรายวิชาวิทยาการคำนวณสองนะคะ จะแบ่งออกเป็นการเก็บคะแนน อ่า ภาระงานที่นักเรียนจะต้องทำนะคะ หกสิบ คะแนน สอบกลางภาค ยี่สิบ คะแนน และสอบปลายภาค ยี่สิบ คะแนน รวมทั้งสิ้นเป็น หนึ่งร้อย คะแนนนะคะ ในในเนื้อของการเก็บคะแนน หกสิบ คะแนนนะคะ ก็จะแบ่งเป็นใบงานต่างๆ แล้วก็กิจกรรมที่นักเรียนจะต้องร่วมร่วมทำในในรายวิชา ซึ่งครูก็จะแจ้งในทุกคาบที่เรียนนะคะ ว่าในคาบเรียนนี้เราจะมีกิจกรรมอะไร เราจะเก็บคะแนนเท่าไหร่นะคะ ฉะนั้นนักเรียนก็ติดตามภาระงานที่คุณครูได้แจ้งไปด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามส่งงานให้ให้ตรงเวลา อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะคะ นักเรียนให้หนูดูว่าเพื่อนในห้องเราเนี่ยมีใครที่ค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องของการใช้งานนะคะ นักเรียนก็ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ หรือไม่ใครที่มีปัญหาจริงๆ ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เนี่ย หนูติดต่อคุณครูประจำวิชาได้เลยนะคะ สามารถแจ้งอาจารย์ท่านได้เลยว่ามีข้อสงสัยตรงนี้นะคะ หรือว่าใบงานนี้ทำไม่ทันหรือตรงไหนที่ไม่เข้าใจเนี่ย นักเรียนก็สามารถที่จะสอบถามคุณครูเขาได้นะคะ มีมีอีกไหมคะ
อย่าลืมเข้าไลน์กลุ่มกลุ่มไลน์
อ่าที่สำคัญเน้นย้ำนะคะ นักเรียนอย่าลืมเข้ากลุ่มไลน์กลุ่มไลน์ของห้องนะคะ แล้วก็ติดตามข่าวสารเนาะ สัปดาห์หน้านะคะ สัปดาห์หน้าเราจะเริ่มเรียน จริงๆแล้วนะคะ วันนี้มาเกริ่นก่อนว่าเราจะมีภาพรวมในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนยังไงบ้างนะคะ สิ่งที่หนูจะต้องเตรียมในสัปดาห์หน้าก็คือ หนึ่งนะคะ หนังสือเรียน หนังสือเรียนที่เป็นรายวิชาวิทยาการคำนวณสองนะคะ แล้วก็สมุดปกอ่อนหนึ่งเล่มนะคะ เราจะต้องเตรียมเอาไว้นะคะ ปากกาดินสออะไรก็คือเตรียมอุปกรณ์การเรียนเป็นปกติเหมือนกับถ้าเหมือนกับนักเรียนอยู่โรงเรียนเลยนะคะ จากนั้นก็ครูก็จะดำเนินการสอน ในบทที่หกก่อนนะคะ ใครที่พอที่จะมีเวลา ส่วนใหญ่นักเรียนน่าจะพอมีเวลาอยู่ใช่ไหมคะ ก็ศึกษาเนื้อหาก่อนที่จะเรียนได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาที่อยู่ในเว็บไซต์ที่คุณครูทำไว้ หรือว่าจะเป็นเนื้อหาในหนังสือเรียนก็ตาม นักเรียนสามารถที่จะศึกษาองค์ความรู้ได้ก่อนนะคะ แล้วสัปดาห์หน้าครูก็จะขึ้นในหน่วยการเรียนรู้ที่หกก่อนนะคะ ในบทที่หก แล้วก็จะมีกิจกรรมอาจจะมีกิจกรรมให้ทำ แต่ก่อนที่จะเข้าเข้าเรียนเนี่ยจะมีให้หนูทำแบบทดสอบก่อนเรียนด้วยนะลูก อย่าลืมเข้าทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนนะคะ ก็อาจจะเอาแบบทดสอบขึ้นเอาไว้ก่อนวันที่หนูจะเรียนนะคะ หนูก็ลองติดตามเดี๋ยวครูเขาก็จะแจ้งไปในกลุ่มไลน์นั่นแหละค่ะว่าให้หนูเข้าไปทำนะคะ พออาจารย์เขาแจ้งหนูหนูก็สามารถที่จะเข้าไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนได้เลย แบบทดสอบก่อนเรียนก็จะไม่ไม่ได้เก็บคะแนนนะ เพียงแต่ว่าหนูต้องเข้าไปทำเพื่อที่จะวัดองค์ความรู้ว่านักเรียนมีองค์ความรู้ มากน้อยแค่ไหนก่อนที่เราจะเรียนกันนะคะ ส่วนในเรื่องเนื้อหาแล้วก็กิจกรรมที่จะเรียนก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ เราเจอกันเนาะ อย่าลืมเตรียมอุปกรณ์ที่ครูแจ้งไว้นะคะ หนังสือเรียนแล้วก็สมุดปกอ่อนหนึ่งเล่มนะลูก นะคะอ่า น่าจะจบเนาะวันนี้ก็ก็คงจะมีเท่านี้นะคะ ที่จะแนะแนวให้นักเรียนได้รับทราบข้อมูลต่างๆ ส่วนไหนที่สงสัยหรือไม่เข้าใจในสิ่งที่ครูอธิบายไป หนูสามารถที่จะสอบถามมาในไลน์ของคุณครู แต่ละท่านที่หนูที่สอนหนูแต่ละห้องได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจังเลย